สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมปู่อิ่มเนื้อแช่น้ำมันเสือกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเสือของหลวงปู่อิ่มนะครับ เราจะนำเนื้อที่เป็น เนื้อช็อกโกแลตนะฮะตะกรุดทองคำเงินด้วยมาแช่น้ำมันเสือครับนี่ครับ เราก็แช่น้ำมันเสือเข้าไปทุกๆองค์ครับเป็นรายการเดียวนะฮะที่มีแช่น้ำมันเสือครับ รายการนี้นะครับ นี่ครับค่อยๆคลุกน้ำมันเสือให้ชโลมกันให้ทั่วครับ น้ำมันเสือนี้ปลุกเสกโดยหลวงปู่อิ่มนะฮะแล้วก็ที่วัด สวนขันด้วยนะครับ ของพ่อท่านคล้ายเนี่ย แช่น้ำมันกันทุกๆองค์เลยนะครับ แล้วก็ ใส่ texture พิเศษเขียวเหนียวซับด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีการใส่ texture พิเศษเขียวเหนียวซับนี่ครับ ใส่เขียวเหนียวซับเข้าไปครับ เพิ่มเขาเรียกว่า โชคลาภเมตตาค้าขายนี่ครับ น้ำมันเสือนี่แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่แล้ว ใครได้รายการนี้ครับ ผมบอกเลยว่าเป็นมงคลกับชีวิตมากๆนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ 10นะฮะเนื้อช็อกโกแลตแช่น้ำมันเสือครับ นี่ ก็ใครมีไฟ black light ก็จะสะท้อนแสงสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ หลวงปู่อิ่มครับ ปิดตา8รอบครับ